สวัสดีครับสวนบุญยนุชครับผม วันนี้ผมจะมาอัปเดต พุทราหิมะขาว อายุ1 เดือนเต็ม ซึ่งเขาก็จะ ผมที่มาอัปเดตวันนี้ จะมา ตัดยอด ซึ่งเขาได้เจริญเติบโตได้ประมาณ 3-4 ยอด ผมจะเอายอดอ่อนของเขา ไปเสียบ กับตอพุทราป่าที่ผมได้เตรียมมาไว้ อันนี้คือต้น พันธุ์ดีจากสวนลุงล้าน ต้นพันธุ์ดีจากสวนลุงล้าน ซึ่งผมเอาลงมาปลูกที่สวนผมได้ประมาณ1 เดือนละ วันนี้ผมจะนำยอดอ่อนของ พุทราหิมะขาว ไปเสียบ ตอพุทราป่า ซึ่งผมได้เตรียมเอาไว้นะครับผม ครับผม จะดูขั้นตอนกันต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ จะทำการตัดกิ่ง นี่ฮะ ตัดกิ่งครับผม ตัดยอด พุทราหิมะขาวครับผมเพื่อจะไปเสียบ ตอพุทราป่าครับ เบาๆนะครับ ครับ หนึ่งยอด ผมจะไป2 ยอดครับผมผมจะไป2 ยอด ผมจะไป2 ยอด นี่ครับผมจะไป2 ยอด มาดูที่ว่าขั้นตอน ของทางสวนเราเนี่ยจะทำสำเร็จไหม เพื่อนๆต้องติดตาม ขั้นตอนการต่อไปครับผม เมื่อได้ตอ เมื่อได้กิ่งพันธุ์ ของพุทราหิมะขาวมาแล้ว เราก็จะมาทำการ ตัดแต่งใบเพื่อออก ต้องทำนี้ครับ ตัดใบออก เลาะใบออก นะครับ ตัดออกครับต้องทำงี้นะครับตัดออก นี่ครับ ต้องตัดออก นี่ ขอโทษทีครับ นี่คือยอดพันธุ์ดีครับ ของพุทราหิมะขาวจากสวนลุงล้านนะครับผมที่ผมได้ ซื้อกิ่งพันธุ์มา ทีแล้วเราจะมาทำการ พันเทปครับ พันเลยครับผม เนี่ยพันไป พันครับ นี่ครับ เทปม้วนเล็กไม่มีครับเราต้องใช้เทปม้วนใหญ่ซึ่งเป็น พันครับพันไปเรื่อยๆ พันครับผม พันเลยครับ พันไปครับพันไป นี่ครับพันไป พันไปเรื่อยๆ พันครับพันไปเรื่อยๆครับ พุทราหิมะขาวของจากสวนลุงล้านต้องการพันเงี้ยต้องทำงี้ พันครับพัน พันครับ พัน แล้วก็มัดครับ การมัดให้เรียบร้อย ต้องพันนะต้องพัน กันน้ำกันเชื้อโรคที่จะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราจะมา ทำการ ดูข้อตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ต้องทำให้เป็นปากฉลามนะครับ นี่ครับ เบาๆนะครับเบาๆกิ่งจะช้ำนะครับ เบาๆนะครับ เบาๆนะครับเบาๆ นี่ครับ นี่ครับ ต้องเป็นปากฉลามนี้นะครับผม เสร็จแล้วมาใกล้ๆครับผม มาใกล้ๆ เสร็จแล้วมาใกล้ๆ เราจะจาม อ่านทาบกิ่งตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัดน้ำซะก่อน ตัดน้ำซะก่อน การทาบตรงนี้นะครับตัดตรงนี้ข้อตรงนี้ นี่คือตอพุทราป่านะครับผม ตอพุทราป่า เอาให้ขาดนะครับ ให้ขาดนะครับ เอาไม่ขาด เอาให้ขาดนี่ครับ ไม่ให้ขาดนะครับ พอตัดเสร็จเรียบร้อย เราจะผ่าครับผ่าไปกลาง ตรงนี้ครับ เนี่ย ผ่าตรงกลางนี้เลย ตัดตรงกลางไป มองหา ยอด ซาป่า ทีนี้เราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็เสียบเข้าไปครับ นะเสียบตรงนี้ ต้องขออภัยนะครับมือใหม่จริงๆนะครับผมต้องขออภัยมือใหม่ เสียบไปเลย นี่ครับ เอาเข้าเอาชิดอย่างเงี้ยเอาชิดนะครับ เอาให้ลึกนะครับ เห็นไหมครับตอเขาจะชิดกันพอดี ตอเขาจะชิดกันพอดีนะครับผม พอได้อย่างนี้แล้วก็จัดการพัน ด้วยเทปที่เรานำมา เนี่ย มันเป็นเทปพันอาหารจริงๆมันต้องเป็นเทปเป็นม้วนเล็กๆนะครับ แต่เนื่องด้วยว่า ไปหาซื้อที่ร้านไม่มีก็เลยต้อง ประยุกต์เอา พลาสติก ที่แพ็คอาหาร มาทำการพันแทนใช้แทนก่อน เพราะเวลามันกระชั้นชิด นี่ครับ ต้องการตัดเอาไว้ครับผม ดึงออกมาเลยต้องการเท่าไหร่ดึงออกมาเลย โอเคครับ พอได้อย่างนี้แล้วก็ พันครับ พันตรงที่เรา ตัดเมื่อกี้นะครับผม พันแน่นนะครับ พันแน่นพันแน่น พันแน่น สองรอบ สามรอบก็ทำไป ทำเรื่อยๆ ทำให้แน่นครับผม พันแน่นๆนะครับ พันแน่นๆนะครับพันแน่นๆ ครับ เราจะมาดูกันว่า ขั้นตอนนี้ จะสำเร็จไหม ขั้นตอนนี้จะสำเร็จไหม โอเค การตัด ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม